ก็จะมาสอนทุกคนนะคะทำเหรียญนะคะทำที่ใส่เหรียญสำหรับที่เราจะใช้โปรยทานกันนะคะเพราะว่าจริงๆวันที่ 11เนี่ยก็จะมีน้องที่บวชก็เลยแบบไปดูใน YouTube มาแล้วปรากฏว่าก็เจอนะคะเจอแบบมาม่าจิ๋วแบบนี้นะคะแล้วก็ใส่เหรียญเข้าไปด้านในเลยนะคะวันนี้ก็เลยอยากจะเอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้ลองทำกันนะคะอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะคะจริงๆเนี่ยมันมีขายในอินเทอร์เน็ตด้วยนะจริงๆรอบนี้ผมก็สั่งมาเพราะว่าอยากรู้ว่าสั่งมาแล้วมันเป็นยังไงนะคะแต่ว่าครั้งต่อไปเนี่ยพอเรารู้แล้วว่ามันมีอะไรบ้างเราก็สามารถเตรียมได้เองนะคะ วันนี้วัสดุอุปกรณ์นะคะหนึ่งเลยแก้วนะคะแก้วพลาสติกแบบนี้นะคะ น่าจะประมาณ1 ออนซ์นะคะ1 ออนซ์นะคะแก้วพลาสติกเขาไปซื้อมาได้ตามร้านขายพลาสติกต่างๆนะคะอันที่สองนะคะอันนี้ตัดมาแล้วนะคะก็จะเป็นฉลากที่ใส่ในขวดแบบนี้นะคะฉลากตรงนี้ ถ้าเกิดใช้แก้ว1 ออนซ์นะความเมื่อกี้ใช้ไม้บรรทัดวัดแล้วนะคะจากตรงนี้ถึงตรงนี้ประมาณ11 เซนติเมตรนะคะถ้าเกิดว่าใครไปโหลดในตัวของอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็คือตั้งให้ความกว้างอ่ะมันประมาณ11 เซนติเมตรนะคะแล้วก็ความสูงให้มันเป็นเท่าเดิมของมันอย่างเงี้ยก็อาจจะลอง วัดก่อนก็ได้นะคะแล้วก็อันที่สามนะคะก็จะเป็น ฝานะคะตัวฝาตรงนี้ มันจะดูเลื่อมๆใช่ไหมคะถ้าปริ้นใส่กระดาษแนะนำว่า ทั้งสองอันนี้ให้มันเป็นกระดาษเลื่อมๆหน่อยนะคะหรือว่าเป็นแต่ถ้าโฟโต้มันก็จะแข็งไปนะให้มันเป็นกระดาษประมาณนี้นะคะส่วนอันนี้เราจะปริ้นธรรมดาก็ได้หรือเนี่ยถ้าอย่างนี้ได้มามันก็จะเป็นสติกเกอร์ก็คือสะดวกเราก็คือดึงแล้วก็แปะเลยเพราะว่าช่วงนี้งานเยอะเราก็จะไม่ได้มีเวลาไปนั่งทากาวอะไรเงี้ยเราก็ใช้สะดวกก็คือแบบทำเป็นสติกเกอร์แบบนี้ได้เลยนะคะ ต่อมาก็คือเป็นกรรไกรนะคะกรรไกรสำหรับตัดแล้วก็ กาวสองหน้านะคะกาวสองหน้าอันนี้ใครจะใช้เป็นกาวก็ได้แต่ว่าอุ้มสะดวกเป็นสองหน้านะคะโอเคมาดูวิธีการทำนะคะเราก็เอาแก้วมาวางก่อนจากนั้นเนี่ยเราก็ หยิบไอตัว ฉลากของเขามาใช่ไหมคะหยิบฉลากมาเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็ลองใส่เป็นอย่างนี้ก่อนเนาะว่ามันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใส่มันลงไปแบบนี้ค่ะ สังเกตว่าเมื่อกี้ผมบอกว่าประมาณ11 เซนอะจริงๆมันก็จะมีเกยกันอยู่นะเห็นปะมันก็จะมีเกยกันอยู่เพราะว่าตรงไอเนี่ยตรงท้ายอะมันเขาเรียกว่าอะไรมันเล็กกว่าตรงปากนะคะก็จะเกยกันอยู่นี้นะคะก็ถ้ามันได้ประมาณนี้ก็ได้แล้วนะคะแล้วก็แต่ตรงนี้มันเลยมาเราก็ค่อยเล็มนะคะทีนี้วิธีการของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันลองไปปรับให้มันเป็นของตัวเองนะคะของอุ้มเนี่ยก็จะใช้เป็นสองหน้านะคะเอาสองหน้าเนี่ยมันติดไว้อุ้มมันจะเป็นเอาด้านนี้ขึ้นนะ ก็ติดไว้แบบนี้นะคะ ให้มันพอดีกับ ตัวนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ใช้กรรไกร อุ้ยกรรไกรเหนียวมากนะคะ ใช้กรรไกรในการตัดจึ๊บออกมาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็แกะสองหน้าออก คือใครจะใช้เป็นกาวน้ำอะไรก็ได้นะ แต่อุ้มคิดว่ากาวน้ำเนี่ยมันก็จะเฉอะแฉะอะไรเงี้ยใครที่สะดวกนะก็เอาเป็นสองหน้านะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราอย่าเพิ่งให้มันติดกันนะ วิธีการของอุ้มวันนี้เทคนิคอุ้มเองนะ ก็คือเอาด้านเนี้ยใส่ไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งให้มันติดนะ แล้วก็เอาฝั่งที่มีกาวอะลงไปก่อนเลยนะคะ ฝั่งที่มีกาวลงไปก่อนแบบนี้ แล้วก็เอาฝั่งที่ไม่มีกาวอะตามลงไปนะคะ ดันแล้วก็ให้มันติดกันแบบนี้เห็นไหมคะ เนี่ย พอติดแล้วเนี่ยสังเกตว่ามันจะมีส่วนที่มันเกินมานะคะ เราก็เล็มมันออกนะคะ ใช้กรรไกรเล็มมันออก เล็มเสร็จแล้วก็ใส่ไปแล้วก็เราก็หาเงินนะคะไม่ได้เอาเงินมานะคะ ก็สมมุติว่าใส่เงินไปแล้วนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็ดูว่ามันเป็นสีอะไรนี้เป็นมาม่ารสต้มยำสีส้มนะคะ เราก็เอาฝาที่เป็นมาม่ารสต้มยำสีส้มมา เราก็แปะนะ คือไอตัวหัวมันเนี่ย ก็ให้มันอยู่ด้านหน้าแบบนี้นะคะ อย่าให้มันหัวทิ่มนะคะ ให้มันอยู่ด้านหน้าก็แปะลงไปเลย จึ๊บแบบนี้นะคะ ก็ลูบให้มันเรียบร้อย ก็จะได้เป็นมาม่าจิ๋วนะคะ น่ารักน่ารักแบบนี้ แล้วก็แนะอีกทีนึงนะคะ จริงเนี้ยด้านหลังมันตูดมันโล่งใช่ไหมคะ ถ้าใครขยันหน่อยเราก็วัดตูดแล้วก็เอากระดาษมาแปะใส่ไว้ มันก็จะได้ไม่เห็นด้านในอย่างเงี้ยกระดาษติดกาวแปะไว้ก็ได้ แต่นี้คือแบบไม่ได้ซีเรียสอะไรนะคะ ก็ไม่ได้ใส่ตูดไว้นะคะ นี่ก็ สามารถทำเป็นเหรียญวันทานน่ารักน่ารักได้นะคะโอเคแค่นี้ค่ะ